เฮ้ย มีให้เคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้ไหมวะ
เรื่อง
ว่าป่าแห่งหนึ่งนะ
เรื่องอะไรเรื่องหลังเรียนเราใช่ไหม หึ
ไม่รู้ว่ามันเป็นป่าลึกลับหรอก เพราะว่ามันมีสมบัติอยู่ในนั้น
เฮ้ยมันมีจริงเหรอวะ
ใช่แล้ว
งั้นงั้นเรา ไป หาดูไหมล่ะหลังเรียนเรานะ
แต่ว่า
เฮ้ยนายว่าไงวะ ไปไหม
เราว่าพนันกันไป
ไปไหมไปไหมนายไปไหม
ไปดิเอาดิ
ไปไปไปไหมนายล่ะ
เอ้ย เฮ้ยแต่ว่ามัน มันมีเรื่องสยองขวัญอยู่อะบางคนก็ว่า เขาฆ่ากันตายเนี่ยไม่ใช่แล้วในป่านั้นนะ
จริงเหรอ แล้ว เราจะให้ใครเข้าไปดีล่ะ นายล่ะ
ก็เลือก
เราว่าต้องพนันกันวะเราว่า
ใช่เพราะว่าคนที่เข้าไปในป่าเท่านั้นไม่มีใครเคยจะออกมาดีกว่าว่าใครจะเข้าไปในป่าลึกลับแห่งนั้น
เรามาพนันกัน
เรามาโอกันดีกว่า <coughs> มาเลย
เอาก็เอา
มามา
โอ้แต่เพื่อนเป็น โอ้เพื่อนเป็น
เพื่อน อ้าวนายสินะ
เราได้ผู้โชคดีแล้ว
เนี่ย
นั่น เราจะได้เข้าไปจริงเหรอวะ
เข้าไปจริงสิ เราจะนั่งรออยู่นี่นะ ถ้าผ่านไปหนึ่ง
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวผ่าน
ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเข้าไปตามหานายถ้านายยังไม่ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอดูนายเองถ้าเวลาผ่านไปเราจะเข้าไปหานายทันทีเลยถ้า
ได้
นาย
นายไม่ออกมานะ
นายดูแล
ถ้าเราไม่ได้ออกมา
ตัวเอง
นายก็เข้าไปหาเราเลยนะภายในหนึ่งชั่วโมง
ได้ได้ได้
ดูแลตัวเองนะ อาจจะไม่ใช่เรื่อง
เออ
นายต้องออกมาให้ได้นะ
จริงก็ได้
ถ้ามีอะไรก็ตะโกนเรียกเราละ
มันไม่
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะตะโกนดังๆเลย
อืมได้ได้
ได้ได้ได้
ถ้าถ้าเราไม่ได้ออกมาพวกนายก็ช่วยเข้าไปข้างในช่วยเราด้วยนะ
ได้ได้ได้
ไปก่อนนะเว้ย
ไปเพื่อน
เดี๋ยวเรารอรออยู่ตรงนี้ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วนะ
เออโอเคโอเค
เฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีใครจ้องเราอยู่อ่ะ คงไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างวะ มันจะมีสมบัติจริงหรือเปล่าวะ มันจะมีจริงไหมวะ เฮ้ยเลยวะ
มีพอเนี่ยยังวะ
เฮ้ยนั่นใครน่ะ เฮ้ย
เสียงโตกุยเดียววะ
มันนานแล้วนะเว้ยเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วทำไมยังไม่เห็นสมบัติวะ เรียกเพื่อนช่วยดีกว่าดีกว่าไหม
ไปเบิ่งเวลานะทำท่าเบิ่งเวลา
เฮ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย กูหลงป่า เฮ้ย ที่นี่มันที่เดิมนี่หว่า
มาไม่ลืมหอน
เฮ้ยเย็ดเปียก แม่งที่เดิมอีกแล้วว่ะ เฮียชิบหายแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย ทำไงดีวะ เฮ้ยมันมันน่ากลัวจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นอะไรวะเฮ้ยมึงดูเวลาดิเอ้าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่หว่าเฮ้ยไม่เป็นห่วงเพื่อนเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราเข้าไปนานเลยวะ
มึงก็อย่ามัวแต่เล่นดิมึงก็ไปตามมันหน่อยดิ
มาเราเข้าไป
ไปเราเราไปตามมัน
ไป
เฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมวะ
นี่แหละทางเข้าป่า
มันมันเข้าไปตรงนี้นะ
เราเรารีบเข้าไปตาม
ใช่ใช่เข้าไปเข้าไป ต้น ต้น ต้นอยู่ไหน
นี่เราเข้ามาในป่าเลยนี่หว่า
เฮ้ย
ป่ามันดูน่ากลัวจังวะ
มันใช่ที่นี้ไหมวะ
เฮ้ยเราว่าน่าจะใช่ว่ะ
งั้นงั้นเราลองไปหาตรงนี้ดูไหม
รีบเดินมาหามันดีกว่า
ไป ต้นต้น
เฮ้ยต้นอยู่ไหนวะต้น
ออกมาแม่อยู่สาย ต้น อยากออกเลยต้น ต้นต้น ต้น
เฮ้ยใครวะน่ะ ไม่ใช่มันไหมเฮ้ยเรารีบออกมาเร็วใช่มันไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ต้นนี่วะ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเอามันลุกขึ้นดิ ดูมันหน่อย เฮ้ยเพื่อน
ต้น
เฮ้ย
เฮ้ยต้น
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยต้นต้น
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะ
เป็นไรเฮ้ย
เหมือนมีใครมาตีหลังกูเลยว่ะ
ใครวะใครจะมาอยู่ในป่าแบบนี้วะ
เอาเพื่อนลุกขึ้นลุกขึ้นเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เรื่องสมบัติ
พวกเรามาช่วยนายแล้ว
ไม่ต้องห่วง เรามาช่วยนายก็พอแล้ว
เออขอบใจเว้ย
ไป ไปเรากลับกันเถอะ
เฮ้ย มันน่ากลัวมากเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ของอะไรนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่สมบัติเลยเฮ้ยเปิดดูแล้วเปิดดูเร็วเฮ้ยอะไรวะ
มันอะไร
ร้อย
เฮ้ยนี่มันอ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
มันอะไรวะ
เฮ้ยเปิดดูข้างในเถอะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูนี่ดูนี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เงินว่ะ
เฮ้ยเรารวยแล้วใช่ไหม
เงินเพียบเลย
โอ้
เงิน
ตาย
ปิดไว้ปิดไว้พาเพื่อนเราออกไปก่อนดีกว่า
ไปไปงั้นไปก่อนเถอะ
เราไม่สนใจแล้ว
สต็อป
เราก็ออกมาจากป่าแล้ว เราจะไม่เล่นพิเรนแบบนี้อีกแล้วนะเพื่อน
เออ กูก็ว่างั้นแหละวะ กูนี่เจ็บตัวฟรีเลยเฮีย
เอา
นะโอเคโอเคเพื่อน
ไปตั้งใจ
กลับโรงเรียน
ไม่เป็นไร
เรียน
กันเถอะเออ
ไม่เป็นไร
ไปกลับโรงเรียนไปตั้งใจเรียนเพื่อนนะของเราไป
ไป กลับกลับกลับ
ไปดีกว่า